สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มวันนี้เตรียมรับอากาศแปรปรวน ภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นก่อน ในช่วงบ่ายถึงเย็นนี้เป็นต้นไป ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุม สังเกตเส้นความกดอากาศเท่า หนึ่งพันสิบสอง เฮกโตปาสคาล และมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณเกาะบอร์เนียว ยังต้องติดตามกลุ่มเมฆฝนบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม คาดว่าจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานด้านตะวันออกในวันนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับใหม่ เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่สาม ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรก โดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้สำหรับภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้มีดังนี้ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงคือ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ จังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และระนอง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงคือ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง และพังงา วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงคือ พัทลุง สงขลา และปัตตานี พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ นครศรีธรรมราช ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไม่มีพื้นที่สีแดง มีเฉพาะพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ไม่มีพื้นที่สีแดง มีเฉพาะพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางสีเหลืองคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ประกาศณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางตอนล่างส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และห่างฝั่งของทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนจากแบบจำลองฝน อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็นวันที่ สิบหก ภาคอีสานมีเมฆมากและฝนเพิ่มขึ้น เริ่มจากด้านตะวันออกของภาคและกระจายเข้ามากลางภาค ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดสระแก้ว ภาคใต้ชุมพรสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสช่วงค่ำถึงดึกวันที่ สิบหก ภาคอีสานฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ทั้งตอนบนและล่าง ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ส่วนภาคใต้ฝนน้อยทางตอนล่างหลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืดวันที่ สิบเจ็ด ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น เช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีฝนภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันตกของภาค ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย บ่ายถึงเย็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีฝนเพิ่มขึ้นทุกภาค โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ค่ำถึงดึกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ส่วนภาคเหนือฝนเล็กน้อย สำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นหลังเที่ยงคืน แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน ระบบของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบมากขึ้น ลมหนาวพัดแรงขึ้น ฝนยังไม่หมด ยังมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างเกิดขึ้นได้อีกไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น เป็นฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงขึ้นในระยะแรก โดยเริ่มจากภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ภาคอื่นๆจะมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ลมระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลพัดปกคลุม และบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกกับมีลมแรง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าต้องระวังรักษาสุขภาพช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิต โดยเฉพาะข้าวนาปี ต้องเฝ้าระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ความชื้นสูงช่วงนี้ ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เตรียมรับลมหนาวกันยาวๆ ไทยตอนบนฝนน้อยลงมาก แต่อาจมีฝนเล็กน้อยในสองวันแรกทางภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องหลายวัน ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอย ยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนปลายเดือน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลง ลมอ่อนลง ฝนน้อย ต้องกลับมาระวังเรื่องฝุ่นสะสม สำหรับภาคใต้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป เมื่อลมหนาวแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเริ่มจากภาคใต้ตอนบนในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน จากนั้น สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ภาคใต้ตกทั้งตอนบนและตอนล่าง และตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะตกหนักเฉพาะภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง ส่วนภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรตอนบน ฝนน้อยอากาศเย็นลงเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ และอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคใต้ คลื่นลมแรงขึ้น ฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนพี่น้องชาวใต้ต้องเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือฝนที่ตกหนัก ฝนตกสะสม อาจทำให้มีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด พยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนอง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ